ก็จูบได้ไหม
คนหลับอยู่อย่ามากวน
หลับแล้ว ตอบได้ไง
แม่งเอ้ยกูโป๊ะ
ฝันดีนะ
ไม่ได้เป็นแฟนกัน มาขอจูบทำไม
ไม่เป็นแฟนกัน ก็จูบได้
งั้นตรงนี้ ตรงนี้ รอยแผลอะไรอะ
꼭 행복해야 돼, 친구야.
술은 좀 깼어?
그 사람이랑 잤어? 너가 같이 있고 싶다던 그 사람이야?
응.
ซังมิน
응.
그 사람한테 빠졌구나.
사람이 널 좋아하는 것 같아서 놀려봤는데 싫어하더라. 그래서 알게 됐어.
근데 난 아무도 좋아할 자격이 없잖아.
ชิบหายแล้ว
사랑 뭐 이렇게 힘드냐.
사랑하는 원래 그런 거야. 행복하기도 하고 힘들기도 하고 그러니까 사랑이지. 상민. 하나. 괜찮아? 괜찮아? ดินเหนียว ดินเหนียวฟังฮาน่าก่อน ดินเหนียว ดินเหนียวฟังฮาน่าก่อน ให้ฮาน่าอธิบายก่อน
เราไม่ได้ซีเรียส เธอสองคนรักกันมันผิดตรงไหนอะ เราไม่ได้เป็นอะไรกันนี่ ใช่ไหม ซังมิน
아.
เห็นไหม ขอให้เธอสองคนรักกันนานๆนะ
ดินเหนียว ดินเหนียว ฟังฮาน่าก่อน ฟังฮาน่าก่อน ดินเหนียวฟังฮาน่าก่อนได้ไหม 왜 아무 말도 안 해? 오해하겠어. ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
아, 그때 처음 봤던 어느 가을 날을 기억해요. 낯선 곳을 금세 따뜻하게 감싸준 그때 온기 바보같이 난 그저 행복했네요. 우와 오 나의 그대 떠나지 마요. 마음이 저려와. Can you hear my heart?
ว่าไงดินเหนียว
กูเจ็บว่ะ
พอพี่ซังมินใช่ไหม ให้กูไปหาไหม ถ้ามึงเอ่ยปาก กูจะไปทันที
ได้ไหม
พรุ่งนี้เจอกัน
그대 떠나지 마요. 마음이 저려와. Can you hear my heart? 들리신다면 돌아와
ถ้าอยากคืนดีกับดินเหนียวก็ง้อดิ มึงชอบกูเหรอวะ
ขโมยเข้ารีสอร์ทดินเหนียวทวงเวลาให้อยู่รีบไปช่วยเร็ว
ดินเหนียว
ดินเหนียว